เรียกช่างเลย เดี๋ยวเอาเหล็กออกมาจะได้ซ่อมมาเลย
พี่เท พี่เทน้ำแข็งเยอะ
กุญแจแดงใช้ที่อะไรทำบ้างวะผมอยากรู้ว่ะ โจ๊กทำอะไรของมึงอะ
อ๋อรอคำหน้ากากดำน้ำครับ
เงินห้าหมื่นว่าคอยสิบเหรียญ silver coin gold coin โอ้โหเย็บแม่ง
งั้นเราไม่ต้องไปล่ามันแล้วทำมาในนี้ดีกว่า
ได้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 ก็เดี๋ยวบอกว่าไม่ไม่ต้องไปล่าถ้าล่ามันหายอ่ะหาตัว
แต่ถ้าง่วงก็นอนจริงเห็นหาวหลายรอบแล้วนะ
ไว้รอมันชุดเดียว
หาวหลายรอบแล้วนะก็นอนหรือเปล่า
หาอะไรวะ
เห็นเห็นหาวหลายรอบแล้ว
เพียนิดหน่อย อย่า
เรียกใครมา
เดี๋ยวกูต่อยหูแม่งเลย
ทำไมโหดจังว่าต่อยหูเลยเหรอ
เฮ้ยแล้วโต๊ะไอ้โต๊ะตีบวกอยู่ข้างล่างแล้วเหรอ
เฮ้ยเราไปดู
ไม่รู้ว่ายังไม่เข้ามาเปล่า
อยากเห็น
เดี๋ยวไปดูก่อน
เออเราดูไอ้โต๊ะที่บวก
อะไรไม่มีไม่มีไม่มีกูลงไปแล้วกูลงไปแล้ว
ไม่มี
มีแต่ยา ถามไอ้โจ๊กเนี่ยถามไอ้โจ๊กเนี่ย
ใหม่หรือเปล่าตัวครับใหม่มาก่อนหรือเปล่า
เออรู้แล้วเออโอเคโอเค
แต่ แต่คือเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีถังน็อตมาถังน็อตถังน็อต
ทางน็อตเอามาไหม
ในตัดเหรอ
ในตัดแบบใน Need for Speed เคยดูว่าเปล่า
มีคน
เคยเคยใช่เหรอ
พุ่งหายเลยนะเว้ยเวลาเหินอะ
จุดว้า
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
กดฟีดพุ่งหายเลย
จุดว้าได้ปะ
อะไรนะ
จุดว้าที่ผมเคยพาเฮียไป
ที่มันเหินไกลๆแบบไกลๆ
ที่ผมพาเฮียไปที่ผมพาเฮียไปแล้วเฮียเกียร์เคยพาไปป่าวะ
เออเคยไป
เคยใช่
ที่เลี้ยวขวาไปแล้วกด
แล้วพุ่งขึ้นไปขึ้นไปถึงหน้าสอนอไอ้ตอนนั้นอะไอ้ถึงหน้าขายร้านขายรถ
ไปนู่นไอ้เหี้ย
ไปดูนี่ for Speed แล้ว
คือถ้ามี
อ๋อพี่จำได้แล้วไอ้ที่พุ่งโคตรไกล
เออถ้าพี่ฟังนะถ้ามีชูชีพอ่ะให้คนนั่งอ่ะมีชูชีพ
ไม่อัน
กระโดดลงรถแล้วใช้เลยเลย
ไม่ใช่ในตัดแบบนั้นแน่ในตัดแบบไม้ในตัดแบบไม้
มันก็โกง
โกงไหมอ่ะ
ไม่ใช่อ๋อมานี่เดี๋ยวส่งให้ดูแล้วส่งให้ดู
อ่าดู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 
ดูดูในแชท NG นะสอง
อ่าโอเคโอเค
สองหนึ่งศูนย์นะ
โอเคโอเค
นาทีที่สองหนึ่งศูนย์
ส่งมาส่งมา
เดี๋ยวไปดู
อันนี้มันเป็นเกมนะแต่คือเราจะเอาแบบนี้เข้าใจหรือเปล่า
สองหนึ่งศูนย์
ยกหมูเลขอะไร
มามามานี่มานี่
เปิดดูเดี๋ยวเปิดดู
โอ้โห
โอ้โหไอเย็ดเป็ด
เย็ดเค กูไม่อยากคิดภาพ กูไม่อยากคิดภาพ สนุกน่าดู
โอ้แล้วอยากเยอะเลย
ไอ้เนื้อดูดิสองหนึ่งศูนย์น้องชาย ห่างน็อตที่กำลังเข้ามา
โอ้ยเฮีย
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
เออนี่ไง
น็อตนี่เลยเหรอวะ
เจ็ดแค่ น่าลองจัด
ไอ้เชี่ยรถแม่งไม่เร็วตายหาเวลาล่าใครไม่ต้องคิดจะล่าแล้ว
รอ
ไอ้เนี่ย โอ้โหจบแล้วถ้าเกิดล่าคนมึงไม่ต้องล่าแล้ว แม่งเหินกันข้ามประเทศแล้วมั้ง เวลาอุ้มศพมึงสบายแล้วมึงอยู่ในเมืองมึงกดในตั้งแต่ดอกเดียวเฝ้าหายไปเลย
พุ่งพุ่งหายไปเลย
ขึ้นเขากดในตั้งพุ่งข้ามเมืองเลย
ต้องเติมเปล่าพี่
ต้องเติมแพงนะแพงด้วย ไม่แล้วมาคิดภาพว่าตำรวจตำรวจเติมตามอัดเราอะ
ถ้าตำรวจตาม
เราอะ
ไม่ได้มึงสามารถขับรถชนฮอได้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออฮอมากูพุ่ง
เหมือนหนังอะเหมือนหนังอะเหมือนหนังได้เลย
มึงขับรถชนฮอได้เลยอะ
เหมือนหนังได้เลยอะ
เออดิ คิดดูแต่ว่าเจอฮอไล่อยู่ใช่ไหมให้เพื่อนกดไอ้ตัดพุ่งชนฮอแม่งเลยสัตว์ ระเบิดแน่นอน
เรื่องอะไรเฮียอันนี้เรื่องอะไร
ฮะ
เอเค
เฮียดูเรื่องอะไรมา
ที่ดูหนังดูยังไง
The Force The Force
ไม่ไม่ฟ้าเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
The Force
คู่แข่ง เฮียมีปิ่นโตเปล่า อันมีปิ่นโตเปล่า
อะไร
สิบแปดฮะ สิบแปดสิบแปด เอออยากไปลองงานใหม่แล้วว่า ขอดูหน้ากากกันลืม
เดี๋ยวไปลองงานใหม่กัน เฮ้ย airdrop มาด้วย เฮ้ยแอร์ airdrop มาไปเปล่า
เออ airdrop นะไอ้ยา airdrop ลูกขวาแล้วไม่เลย
ไปเลยปะ
ไปเลย
เฮ้ย airdrop มา airdrop กัน
airdrop ลูกขวากัน
ไป airdrop กัน
อะไรปะ
ไอ้โจ๊กอะ
อ่ะ
แต่ก็ไม่มีใครมาด้วย
มันจะฟรีว่ะลง
เฮ้ยมาแล้วดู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 อยู่นู่นนู่นรถอยู่นู่น ไกลๆนู่นเลย
ไปแล้วเอาไว้ลองเนี้ย
นู่นนู่นรถจอดอยู่นู่นไกลๆนู่นเลยปะ
มุมเดิมเป๊ะเลยพี่
ที่เดิม
ที่เดิมเหมือนวันนั้น
ลืมใช่ไหม
ไม่ลืมไม่ลืมแล้วจะใส่เนื้อเปล่าใส่เนื้อเปล่าเอาเนื้อเปล่า ผมไม่เห็นกล่องนะผมของเข้าใหม่มาเมื่อกี้
ไม่มีใครไม่มีใครมาเลย
ใช่เหรอ
เราเก็บเองแล้วก็ไปงานใหม่เลยจะไม่เสียเวลา
อ๋อโอเค ไม่จ้างหน่อยไม่จ้างไม่จ้าง
อะไรวะ
เมื่อกี้ช่างเขามีซ่อมแล้วไงโจ๊ก
เชี่ยช่วงนี้มาเดี๋ยวไม่เจอคนอีกแล้ว อุ้ยเชี่ยตายแล้วมึงไอ้ห่าอยู่ดีก็ปีน
แล้วอยู่ดีก็แทงพี่อยู่ดีก็แทง
ก็ใครจะรู้อยู่ดีจะปีนผาขึ้นมา
เฉียดไปนิดเดียว
ปากฉลามเฉียดจมูกนิดเดียว
เนี่ยผมไปล้างหน้าแป๊บ
ลิงมึงเกือบไม่มีจมูกแล้ว
เอาไงวะผมอยู่นี่ก่อนล้างหน้าแป๊บกลับเลย เฮ้ย
ลิงมึงเกือบไม่มีจมูกแล้วไอ้เวน อุ้ยเหี้ย มันไม่เห็น
อันเนี้ยเพื่ออะไร
อุ้ยขอโทษเห็นก็ไม่บอกขอโทษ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  แม่งเอ้ยเบื่อไหวเหี้ยไม่มีใครมาอีก
อ้าวก็ตอนแรกนึกว่าด้วงจะมา
airdrop ลูกเชี่ยนี่ติด bug ปะวะ เก็บเลยไม่มีใครมาเก็บเลยสอง เก็บเลยไม่มีใครมาเก็บไปเลย
หกสิบวิพี่
เออ เอาก่อนเลยเดี๋ยว
ไปพี่ไป
พาขึ้น slope ไปนะ พี่เล่น
โคตรเยอะ
พี่เล่นก่อนเกียร์ ให้พี่ให้พี่ให้พี่เปิดก่อน <laughs> พิวนะ
โอ้ยหลาม อุ้ยหลบโคตรเนียนโคตรยง
อุ้ยโอ้ย โมโหปะเนี่ย เฮ้ยตีกูได้เหรอวะ
โอ้โหตีได้ไงแต่โดนผมโดนปัดได้ไง
ไอ้เชี่ยตีข้ามฝั่งกันด้วยวะ ไอ้เชี่ยวะ
ผมอยู่ฝั่งเฮีย
เอ้าเหรอ
ใช่ครับ
เราไม่เห็นอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ว่ามันตีกูโดนได้ไงวะ
เฮียอุ้ม
ไม่มันปีนมา
คิดถึงอะ
อ๋อโอเคได้ได้ได้เออเดี๋ยวอุ้มมันไปดูดูให้
เก็บได้แล้วเหรอ
ภาพแม่งโคตรจะไม่ตรงเลยนะ
สารยำให้ผมออกมาก่อนแล้วไม่ตามมาสักคัน ผมก็จูไปเถอะโอ้โคตรเต็ง
หมอนี่ครับ
ผมแม่งโคตรสนเลยแม่งมาคนเดียว
ไม่บอกว่าเพื่อนบอกว่าให้มาก่อน ท่านเหรอ
ท่านเร็ว
ไอ้เหี้ย เขาผมกากขนาดไหนเลยวะคนดูผมถามจริงวะ ไอ้เหี้ยภาพแม่งโคตรแบบไม่ตรงไม่ใช่ไม่ตรงธรรมดานะแม่งโคตรไม่ตรงอ่ะ เจ็บด้วย เหี้ยเจ็บจัดเลย แต่อยากเล่นต้องเล่นเล่นปะวะ ต้องเปิดแล้วแม่ไม่ทัน จ้าเอ๋ไม่หมดจ้า
เก็บเลยพี่
พี่เก็บแล้วพี่เก็บแล้ว
อ้าว
เมื่อกี้มีคนจะเก็บพี่แทงไปแล้ว <laughs> เขาเหลือคนสุดท้ายเขากำลังยืนเก็บชิวๆเลยเขาคุยกับหมอเมื่อกี้ว่าหมดแล้ว
สอง สบาย
พี่เลยแทงซะ
เลยเลยเลย
หวานหวานมีคนเดียวยืนเก็บอยู่
พวกกูสามคนพวกกูสามคนมีพี่เฉินมีกูมีมังกรเก็บหมดเลยเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออ
โถไอ้สัตว์ปลอมมากพูดมาถึงเมื่อกี้
ถามพี่เฉินดิ
ไปเถอะ
คนอื่นแล้วเปล่า
ไป
ไปเถอะ
อ๋อนี่ไงเหลือคนนึงพี่เอาเลย
ไอ้บ้าหมอพอแล้วไอ้สัตว์กูโดนด่าอีกครั้งแล้วก็โดนทีนึง ไปไป คนสุดท้ายลายที่สุด เออไอ้นั่นเป็นผิดลูก มึงคุยกันยังไงวะไอ้เหี้ยสเปิร์มอยู่นี่หมดเลยแต่ไอ้เหี้ยนั่นไปลูกนู้น โรงพยาบาลก่อนนะเกียร์โรงพยาบาลก่อนโรงพยาบาลก่อนโรงพยาบาลก่อน ฝากโทรบอกด้วยโรงพยาบาลก่อนโรงพยาบาลก่อน